อาจารย์ดำมาอีกแล้วฮะ
ค่ะ
นี่เรามีผู้กู้โลกหลายวันแล้วนะสัปดาห์ละคนสัปดาห์ละคน
เออ
อีซอฮะขยี้ข่าว โอ้โหจีวรพริ้วมาก
เออ
มีแปลงร่างปะคนนี้ไม่มีใช่ปะมันเป็นยังไงเมเล่าดิ
ไม่มีไม่มี คือเหมือนมีผู้เสียหายอะค่ะเขาร้องเข้ามาทางเพจอีซ้อเนี่ยนะคะบอกว่ามีพระอาจารย์คนหนึ่งคือเหมือนพ่อแม่ของน้องคนนี้เนี่ยเข้าไปศรัทธาแล้วเหมือนพระอาจารย์คนนี้บอกว่าจะต้องมีการทำพิธีต่อชะตาสะเดาะเคราะห์หลังจากดูดวงให้แล้วดวงไม่ดีเสียค่าทำพิธีครั้งละหลักหมื่นและทำพิธีหลายครั้งถ้าต่อดวงไม่สำเร็จเนี่ยก็จะต้องมีการเสียเงินต่ออีกก็เลยเหมือนอยากจะร้องให้ทางสำนักพุทธและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบหน่อยเพราะว่าพระอาจารย์รูปนี้
ต่อชะตา นี่ ล่าสุดคุณผู้ชมครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาตอนแรกเขาบอกว่าจันดำเนี่ยนะแกไปกบดานอยู่แถวบ้านลาดเจริญใช่ไหมที่จังหวัดอุบล
อยู่ที่อุบล อืม
ตัดภาพไปเลยน้องนุ้ยก็เลยไปที่สำนักแห่งนี้เนี่ยนะฮะปรากฏว่าทันทีที่เราไปถึงวัดลาดเจริญวัดเขาไม่เกี่ยวนะฮะกับอาจารย์ดำปรากฏว่าทางวัดเองพระแสวงบอกกับเราว่าเอาจริงๆแม่จะเรียกอาจารย์ก็กระไรอยู่เนี่ยนะเรียกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
องค์ดำแล้วกันองค์ดำก็ไม่ได้อีกใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
จะใช้คำว่าไงดีเขียนว่า ดำคนนี้คุณผู้ชมฮะผู้ที่อ้างว่าสะเดาะเคราะห์แล้วจะเสริมดวงชะตาแล้วมีคนเสียเงินไปเป็นหมื่นปรากฏว่าเราไปที่วัดบ้านลาดเจริญเขาบอกว่าตัวอาจารย์ดำเองเนี่ยก่อนหน้านี้เป็นแค่พระมาขออยู่ใช่ไหมฮะแล้วก็มาขอจำวัดที่นี่ส่วนเรื่องการสะเดาะเคราะห์ดูดวงอะไรต่างๆเนี่ยเอาจริงพระแสวงท่านเป็นรองเจ้าอาวาสท่านบอกท่านก็ไม่ค่อยเห็นนะแล้วที่สำคัญคือพระรูปนี้ออกจากวัดไปเนี่ยก็ไม่รู้ว่าไปตอนไหนด้วยถูกไหม
คือเขาเหมือนกับว่าเป็นสายวัดป่าก็เลยไปจำวัดอยู่ที่วัดถ้ำพระรูปเดียวอยู่ที่วัดถ้ำแล้วก็จะออกมาบิณฑบาตในหมู่บ้านทุกวันศุกร์แล้วก็เห็นชาวบ้านไม่กี่คนไปใส่บาตรพระดำเนี่ยค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าพระดำจะไปอยู่วัดถ้ำ
วัดถ้ำ
ไปอยู่วัดถ้ำแต่ว่าข่าวที่ไปลงบอกว่าอยู่วัดลาดเจริญไม่จริง
ไม่ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าเอาละอันนี้หลวงพ่อท่านยืนยันแล้วว่าองค์ดำพระดำอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะฮะ
อืม
ไม่ได้อยู่วัดของท่านปรากฏเราก็ต้องไปต่อที่
วัดถ้ำ
วัดถ้ำ
ค่ะ
หรือเขาเรียกกันว่าถ้ำพระ
อืม
ปรากฏว่าวันนี้ดูภาพตอนทางไปที่ถ้ำพระหน่อยสิทีมงาน
ค่ะ
เราเองเดินทางไปที่ถ้ำพระจุดที่เขาบอกว่าพระดำเนี่ยนะฮะแกอยู่ที่นี่ทันทีที่เราเดินทางไปถึงที่อำเภอเขมราชจังหวัดอุบลปรากฏว่าที่นี่ถูกสร้างเป็นที่พักสงฆ์มีศาลาขนาดกลางใช่ไหมตั้งพระพุทธรูปประดิษฐานกลางศาลาแล้วก็จะมีสายสิญจน์นะฮะโยงไปทั่วศาลาเลยถัดมาก็จะมีกุฏิเก่าๆอีกหนึ่งหลังมีการแขวนป้ายเอาไว้ว่าเป็นสำนักสงฆ์เนี่ยนะฮะไม่นานนักระหว่างที่เรากำลังสำรวจหาตัวพระดำ ปรากฏว่าเจ้าคณะอำเภอเขมราชท่านมาเลยนะฮะ
อืม
ไหนดูตอนเจ้าคณะท่านลงหน่อยฮะพระครูศรีสุตาฮะพร้อมด้วยสำนักพุทธอันนี้ขยับไวฮะ
อืม
นี่สำนักพุทธลงแล้วเบื้องต้นไม่เจอว่าทำพิธีกรรมส่วนร่องรอยสายสิญจน์ที่ระยงระยางเดี๋ยวจะขอตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งขณะเดียวกันสำนักสงฆ์ดังกล่าวอยู่ในพื้นที่อุทยานหาดทรายสูงยังไม่ขอขึ้นทะเบียนเป็นวัด เห็นบอกว่าพระครูศรีสุตตาท่านเจ้าคณะอำเภอเขมราชท่านทราบว่าองค์ดำเนี่ยได้เดินทางออกจากพื้นที่ไปตั้งแต่เมื่อวาน
อืม
และหลังจากที่ได้โทรศัพท์สอบถามกับทางด้านของพระองค์ดำ เห็นบอกว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด
อืม
พระดำเนี่ยเขาอ้างว่ายังไงมีสะเดาะเคราะห์รับเงินไหมเมย์
ไม่มีเขาไม่ได้ดูดวงไม่ได้มีการเรียกรับเงินอย่างแต่อย่างใดน่าจะเป็นเรื่องความเข้าใจผิดของลูกสาวที่ไปร้องเนี่ยแหละใช่
ร้องเรียนแต่ประเด็นคือแปลกมากพอข่าวออกปุ๊บแกเปิดเลยไม่อยู่เลย
อืม ค่ะ
ไหนมีเสียงท่านเจ้าคณะนะฮะพระครูศรีสุตาฮะ
ได้ยินข่าวว่ามีอยู่มาหลายปีแต่ทีนี้ ก็เพิ่งได้รู้ว่ามันมีที่บอกว่าทำสะเดาะเคราะห์ ช่วยเหลือเป็นหมื่น แต่คือเรื่องอื่นไม่มีปัญหาแต่มีประเด็นก็คือเรื่องว่า ถ้าใครจะทำพิธีก็คือ เรื่องละหมื่นแต่ว่าเรื่องนี้ก็ยังไม่เคยได้ยินเพิ่งได้ยินเหมือนกัน ที่ผ่านมาก็ไม่มีปัญหาคือถ้ามีปัญหาเราก็ไม่ได้มา
ล่าสุดคุณผู้ชมครับเอาล่ะเจ้าคณะก็ยืนยันบอกว่าพระดำชี้แจงว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดปรากฏว่าเราโทรศัพท์เราไปคุยกับอีกคนหนึ่งนะชื่อว่าโกสันโกสันเองเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งเขาอ้างว่าเขามีเรื่องสะเดาะเคราะห์ไหมเมย์
ค่ะ ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าลูกสาวของเขาตอนนั้นน่ะอายุแค่ประมาณ24ย่าง25เนี่ยนะคะเมื่อประมาณ10ปีก่อนก็เลยเหมือนจะเข้าเบญจเพสมีเคราะห์แล้วก็เลยเหมือนไปเจอพระดำเนี่ยพระดำก็ให้มีการสะเดาะเคราะห์เป็นเงิน
อ้าว
3,000 บ้าง 4,000 บ้างแล้วก็ทำแบบนี้มาเรื่อยๆแต่ปรากฏสุดท้ายไม่หายชีวิตลูกสาวไม่ดีขึ้นแกก็เลยเสียดายตังค์
อ้าวมีจริงอ่ะต้องเสียเงิน
อืม ค่ะ
ไปเบิ้งลูกค่ะเป็นสาว แต่แม่บ่ได้เบิ้งดวงของแม่เบิ้งดวงของลูกเพิ่นว่า ดวงไม่ดีดวงตกต้องทำสะเดาะเคราะห์คนรวยๆรับดีขนาด บัดเธอคนจนๆใส่เสื้อผ้าม่อซ้อไปบ่อยากรับเขาอะ คนในบ้านนี่ล่ะ ไปมีน้ำสมมีน้ำเปล่าไป เพิ่นบ่ออกมาหา
อันนี้ก็คือคุณยายบอกว่าลูกสาวเสีย
ค่ะ
3,000 4,000 กลับมาตรงนี้สั้นๆก่อนจะจบเพื่อความเป็นธรรมกับพระดำเขาด้วยเนี่ยนะแต่รูปท่านเท่นะยืนแบบจีวรแบบสะบัดแบบได้ฉากก็ดีเลยเนี่ยนะฮะนี่เห็นไหม
อืม
ถ้าชูมือขึ้นเนี่ยโอ้โหต้องดึงเลยกลัวบิน <laughs> ล่าสุดนะฮะเราโทรศัพท์ไปหาพระดำ
ค่ะ
จีวรท่านก็ไม่เหมือนใครนะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
พระดำแกว่าไงบ้างทางโทรศัพท์เนี่ย
คือแกบอกว่ายืนยันไม่ได้ทำแบบนั้นไม่เคยมีพิธีกรรมไม่เคยมีการเรียกเงินกับผู้เสียหายแต่อย่างใดผู้เสียหายอาจจะเข้าใจผิดคิดไปเอง ว่าลุงเนี่ยจะเอาเงินประกันมาถวายตัวเองทั้งหมด ซึ่งยืนยันว่าผู้เสียหายที่โพสต์ไปไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่เคยเรียกรับเงินจากใคร
แล้วล่าสุดผู้เสียหายที่ออกมาแฉเรื่องนี้ปรากฏโพสต์ขอโทษเรียบร้อยแล้วด้วยว่าเป็นเรื่องการเข้าใจผิดแต่ด้วยความเคารพแต่เมื่อกี้คุณยายนั่นบอกว่าลูกสาวเขาเนี่ยเสียจริง
ใช่ออกมาโพสต์ขอโทษ ค่ะ
3,000 ประมาณนี้แต่พระดำก็บอกไม่เคยทำพิธีให้กับคนร้องเรียนเอาฟังพระดำชี้แจงทางโทรศัพท์ฮะ
จริงมันเป็นแค่เรื่องเขาไม่พอใจเท่านั้นแหละ มันเป็นเรื่องมรดก นะมันเป็นเรื่องมรดกของผู้เสียชีวิตนะที่เขาเหลือไว้ให้แก่ลูกหลานเขามรดกของผู้เป็นพ่อเนี่ยที่เขาเหลือไว้เนี่ยเขาต้องการเอาไว้ให้น้องสาวคนเล็กแต่น้องสาวคนเล็กเผอิญว่าหลังจากที่พ่อตายไปแล้วประมาณ6 เดือนน้องสาวคนเล็กเขาก็ได้เสียชีวิตไปด้วยทางญาติเขาเนี่ยเขาก็เลยมาปรึกษาโดยเฉพาะพี่ชายคนโตเนี่ยก็เลยมาปรึกษาเราว่า ควรจะทำอย่างไรดีกับบ้านที่มีอยู่นี่นะแล้วก็เงินประกันชีวิตต่างๆแล้วก็เงินประกันสังคมต่างๆของผู้เสีย
กำลังจะบอกว่าคุยกันเรื่องเงินประกันของครอบครัวผู้เสียหายแต่ท่านไม่ได้เอาไปอ่ะทั้งหมดนี้เรื่องเข้าใจผิดอ่ะก็ตามนี้แล้วกัน
ค่ะ